เชื่อได้ว่าหลายๆ คนในทุกวันนี้นะครับ ก็คงจะรู้กันอยู่แล้วแหละว่า เรื่องรอยสักกับคนญี่ปุ่นนะครับ มันเป็นเหมือนกับสิ่งต้องห้ามครับ ที่อย่าทำได้เนี่ยจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าประเทศของเขาเองเนี่ยก็มักจะเชื่อมโยงคนที่มีรอยสักเหล่านี้กับพวกแก๊งอันธพาลหรือที่รู้จักกันในนามของยากูซ่านะครับ ก็คือจะเป็นพวกที่ทำธุรกิจอะไรดำๆมืดๆที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยแหละ แต่ว่าจะมีเพื่อนๆสักกี่คนครับที่รู้ว่ารอยสักของยากูซ่าในแต่ละลวดลายนี้เนี่ยมันก็มีความหมายที่แฝงอยู่ในนั้นเพียบเลยนะครับ ซึ่งบางลายเองเนี่ยแอดก็ไม่คิดเลยนะว่าเขาจะมีความคิดอะไรซึ่งซับซ้อนกันสักขนาดนี้ครับ แต่ก็นะก็แหมลายสักยากูซ่าเขาแบบฟลุ่มเต็มตัวสักขนาดนั้น จะสักทั้งทีเนี่ยเขาก็คงคิดเล็กคิดน้อยกันเยอะแยะแหละครับ ดังนั้นเองรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับ เราก็จะมาดูกันดีกว่าครับกับ 5 อันดับรอยสักของยากุซ่าที่มาพร้อมกับความหมายอันน่าสนใจนะครับ โดยเราก็จะมาเริ่มกันตั้งแต่รอยสักอะไรที่เพื่อนๆเนี่ยน่าจะคุ้นตากัน ยันไปถึงรอยสักที่คาดว่าน่าจะไม่มีใครคิดนะครับว่ายากุซ่าเนี่ยเขาจะสักอะไรกันแบบนี้ด้วย เอาเป็นว่าก็มาเริ่มกันเลยดีกว่ากับอันดับที่ 5 ครับ รอยสักรูปปลาคาร์ฟที่สื่อถึงความอุตสาหะและความมุ่งมั่นนะครับ คือไอ้รูปปลาคราฟเองเนี่ยก็เชื่อว่ามันไม่น่าจะใช่รอยสักที่เราจะเห็นได้แค่ในยากูซ่านะ แต่ว่าไอ้ศิลปะต่างๆที่ญี่ปุ่นเนี่ยเราก็มักจะเห็นได้อย่างเยอะแยะเลยนะครับ ด้วยเหตุทางความเชื่อของฝั่งญี่ปุ่นทางเอเชียนะว่าปลาคาร์ฟนี่เนี่ยเขาจะถือว่าเป็นสิ่งมงคลนะครับ เป็นตัวแทนแห่งความ โชคดีแล้วก็เจริญรุ่งเรืองครับ ต่างจากฝรั่งตะวันตกที่พอเห็นไอ้คราฟนี่ทีไรนะครับก็จับมากินหมดตลอดเลยครับ คือไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรกับปลาชนิดนี้เลย ซึ่งไอ้เรื่องนี้เองนะครับก็อาจจะเกิดขึ้นจากเพราะว่าปลาคาร์ฟของฝรั่งนะครับ มันจะไม่ได้แบบมีสีสันสวยๆเหมือนกับปลาคาร์ฟเอเชียไงล่ะที่แบบมีสีเลือกกันเลยตั้งแต่ส้มเหลืองแดงทอง หรือว่าอะไรต่างๆ นานามากมายที่แบบสวยงามมากจนชาวบ้านยุคก่อนเนี่ยเขาก็อดที่จะจินตนาการไม่ได้เลยนะครับว่าไอ้ปลาคาร์ฟชนิดนี้เนี่ยแท้ที่จริงแล้วมันก็คือโปเกมอนร่างหนึ่งของมังกรแน่เลยครับ ที่วิธีการจะแปลงร่างให้ปลาคาร์ฟเป็นมังกรได้นะครับ เจ้าปลาคาร์ฟเนี่ยก็จำเป็นจะต้องว่ายทวนกระแสน้ำตกขึ้นไปครับ ให้ไปถึงจุดหนึ่งที่เขาเรียกว่าบริเวณประตูมังกรนะครับ ที่เมื่อไปถึงณจุดนั้นแล้วเนี่ยร่างกายของปลาคาร์ฟนะครับ มันก็จะกลายร่างเป็นเกียราโดสครับไม่ใช่แล้วนั่นมันโปเกมอน มันก็จะกลายร่างเป็นมังกรได้นะครับ ซึ่งไอความที่ปลาคราฟนี้เนี่ยมันมีนิสัยในการชอบว่ายทวนกระแสน้ำปีนน้ำตกขึ้นไปเนี่ยแหละครับ ในเวลาต่อมาเนี่ยเจ้าปลาคาร์ฟก็เลยถูกจับให้มาเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงความเพียรพยายาม มุ่งมั่นอดทนต่อความยากลำบาก แล้วก็เอาชนะต่ออุปสรรคทั้งปวงหลายแหล่เลยนะครับ ซึ่งไอ้คุณสมบัติเหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นคุณสมบัติที่เหล่ายากูซ่านะครับชอบมากเลย ดังนั้นเองถ้าหากยากูซ่าคนไหนมีการสักรูปรอยปลาคราฟเอาไว้บนตัวนะครับ ก็จะสื่อถึงว่ายากูซ่าคนนั้นเนี่ยอาจจะเคยประสบกับความท้าทายความยากลำบากอะไรในชีวิตมากมาย หรือไม่งั้นก็สักเอาไว้เป็นเพียงแค่เครื่องเตือนใจให้เขามีความที่จะทะเยอทะยานแล้วก็ก้าวผ่านความทุกข์ยากเพื่อจะมุ่งสู่ความสำเร็จโดยไม่กลัวอุปสรรคใดๆนั่นเองนะครับ รอยสักอันดับที่ 4 รอยสักรูปมังกร เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับถ้าหากเราพูดถึงวัฒนธรรมเรื่องเอเชียตะวันออกไกลเนี่ยนะที่แบบมังกรเนี่ยมันจะมีอยู่ทุกที่จริงๆนะครับแต่ถึงขนาดนั้นก็ตามแอดก็เชื่อได้ว่ามันก็คงจะมีเพื่อนๆหลายคนใช่ไหมครับที่ก็คงจะไม่ทราบความแตกต่างระหว่างมังกรฝรั่งกับมังกรเอเชียกันหรอกนะครับที่ว่ากันว่ามังกรเอเชียส่วนใหญ่นะครับถึงแม้มันจะดูมีหน้าตาโหดร้ายก็ตามนะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมังกรที่ใจดีนะครับไม่โหดร้ายแล้วก็ดุดันเหมือนกับพวกมังกรฝรั่งครับเพราะว่าไอ้พวกมังกรตามความเชื่อในแถบเอเชียนะมังกรก็จะเป็นเหมือนกับสัตว์เทพนะครับเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งคอยปกป้องมนุษย์เอาไว้เป็นเทพแห่งฝนเป็นเทพแห่งน้ำที่จะควบคุมอะไรเกี่ยวกับการเกษตรกรให้มนุษย์เราเนี่ยได้มีฝนตกต้องตามฤดูกาลมีข้าวมีผลไม้เอาไว้ได้กินกันนะครับไม่เหมือนกับแบบพวกมังกรฝรั่งหรอกที่อะไรนะก็พ่นไฟเผาคนอย่างเดียวดังนั้นเองตำนานฝรั่งนะครับมันก็เลยมักจะมีตำนานแนวแบบมนุษย์ไปฆ่ามังกรอะไรประมาณนั้นนะแต่เอเชียไม่มีนะครับแต่ถ้าว่าไอ้ที่เราได้เห็นมังกรเอเชียมันพ่นไฟกันในสื่อยุคปัจจุบันนี้เนี่ยก็เพราะมันก็ได้ไปรับวัฒนธรรมทางแถบตะวันตกมาเนี่ยแหละครับเอาเป็นว่ากับคนสมัยก่อนนะครับมังกรมันกลับจะไม่ใช่เช่นนั้นเลยครับคือเวลาใครจะทำเกษตรกรรมอะไรนะเกษตรกรก็จะไปแห่ขอฟ้าขอฝนจากพญามังกรนั่นแหละครับนั่นสิมันก็คล้ายๆกับบ้านเราเหมือนกันนะที่แบบอยากได้ฝนอะไรก็ไปขอกับพญานาคและด้วยความที่ว่าเจ้าพญางูหรือพญามังกรนะครับมันก็จะเป็นสัตว์ที่ใช้สื่อถึงอะไรที่สูงสักไงดังนั้นนะครับพวกยากูซ่าส่วนใหญ่ที่เขาได้สักลายมังกรเอาไว้ที่ตัวเขาเนี่ย มันก็จะหมายถึงว่ายากูซ่าคนนั้นนะครับเป็นคนที่มียศหรือว่าเลเวลระดับสูงๆในหมู่ยากูซ่าด้วยครับ นอกจากนั้นเองมังกรนะครับมันก็ยังเป็นสัตว์วิเศษที่สื่อถึงอำนาจการปกครองแล้วก็พลังแห่งสติปัญญาและการปกป้องด้วยครับก็เลยไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมรอยสักรูปมังกรนะครับถึงเป็นรอยสักคลาสสิกแบบฮิตๆที่หัวหน้าส่วนใหญ่ของยากูซ่าเนี่ยเขาชอบเลือกจะสักกันนะครับที่หน้าตาส่วนใหญ่ซึ่งพวกเขาได้สักมาเนี่ยก็จะต้องเป็นหน้าตาที่ดุดันแล้วก็เกรี้ยวกราดเสียด้วยนะครับเพื่อแสดงให้เห็นถึงความห้าวเป้งแล้วก็ความทรงพลังที่น่าเกรงขามนะครับแบบกระตุกเสือกมาทีละศัตรูเห็นอู้ขนลุกกันเลยทีเดียวแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยไอ้รอยสักรูปมังกรเนี่ยนะครับมันก็ยังมีรายละเอียดอะไรที่แบบยิบย่อยลงไปอีกนะครับอย่างเช่นว่าสีที่เขาสักบนตัวมังกรเนี่ยมันก็จะสื่อถึงเรื่องราวต่างๆด้วยนะครับหรือว่าจำนวนกรงเล็บในนิ้วของมังกรที่มีเนี่ยมันก็จะมีความเกี่ยวข้องกับระดับความห้าวเป้งของยากูซ่าแต่ละคนด้วยนะครับเพราะเพื่อนๆรู้กันหรือเปล่าครับว่ามังกรทั่วไปที่ไม่ใช่มังกรของจักรพรรดินะมันจะมีนิ้วมือหรือกรงเล็บอยู่ได้เพียงแค่ 3-4 นิ้วเท่านั้นนะครับ เพราะว่าตัวที่จะมี 5 นิ้วได้เนี่ยสมัยก่อนนะครับเขาจะสงวนเอาไว้ให้เป็นแค่มังกรขององค์ฮ่องเต้เท่านั้นนะครับ ดังนั้นเองถ้าหากใครคนไหนที่สักรูปมังกร 5 นิ้วนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอำนาจของคนคนนั้นเนี่ยมันจะต้องใหญ่บิ๊กบึ้มมากๆแน่เลยครับคือเป็น the boss of the boss อีกทีอะไรประมาณนั้นว่างั้นเถอะ รอยสักอันดับที่ 3 รอยสักรูปโคไมอินุหรือว่าสิงโตจีนนะครับก็คือไอ้สิงโต2ตัวที่เรามักจะเห็นกันว่ามันเฝ้าประตูอยู่ตามหน้าศาลเจ้าหน้าวังอะไรเนี่ยแหละ ที่อันนี้แอดก็ไม่แน่ใจนะครับว่าทำไมพอไอ้เจ้าสิงโตจีนเหล่านี้มันได้เข้ามาอยู่ในญี่ปุ่นแล้วเนี่ยคนญี่ปุ่นนะครับถึงได้เรียกมันว่าสิงสุดอกแทนนะครับก็คือไอ้คำว่าอินุที่มันได้ต่อท้ายชื่ออยู่เนี่ยมันดันแปลว่าหมาซะงั้นนะสิครับตัวคันจิที่ภาษาญี่ปุ่นเขียนเนี่ยมันก็แปลว่าหมาด้วยแอดก็เลยไม่เข้าใจว่าคนญี่ปุ่นโบราณเขาอยากจะลดขั้นให้สิงชนิดนี้มันเป็นเหมือนหมาหรือว่าจะทำให้มันดูน่ารักเอ็นดูขึ้นว่างั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามเอาเป็นว่าคุณสมบัติของเจ้าสิงหมาเหล่านี้หลังจากที่ได้ย้ายมาจากจีนมาอยู่ญี่ปุ่นแล้วนะครับมันก็ยังมีคุณสมบัติครบถ้วนทุกอย่างเหมือนกับสิงโตจีนแทบไม่เปลี่ยนแปลงเลยนั่นก็คือมันจะเป็นสัตว์ในตำนานที่มีหน้าที่เฝ้าประตูเฝ้าพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็คอยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายไม่ให้มาอยู่ในโซนที่มันได้คุ้มครองดูแลนะครับดังนั้นเองสิ่งที่เจ้าโคไมอินุหรือว่าสิงหมาเนี่ยจะใช้สื่อนะครับก็คือสื่อถึงการปกป้องแล้วก็ความกล้าหาญครับที่ยากูซ่าส่วนใหญ่ซึ่งได้สักรอยพวกนี้เอาไว้นะครับก็มักจะสื่อถึงว่ายากูซ่าคนนั้นเนี่ยมีหน้าที่เป็นเหมือนพวกผู้ดูแลพวกผู้พิทักษ์องค์กรอะไรแบบนี้ที่อันนั้นเองก็ไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องราวของการเป็นบอดี้การ์ดปกป้องเจ้านายอะไรแบบนี้นะแต่บางทีนะครับยากูซ่าเหล่านั้นเนี่ยก็อาจจะมีหน้าที่ในการดูแลกฎเกณฑ์ของแก๊งนะครับคือดูแลไม่ให้ยากูซ่าตัวน้อยตัวไหนมาทำผิดกฎหรือว่าทำหน้าที่เป็นคนพิพากษาอะไรแบบนั้นแทนใช่ฮะขนาดอันธพาลเองเนี่ยมันยังมีกฎระเบียบเลยนี่มันดูเป็นอะไรที่ญี่ปุ่นมากเลยนะเนี่ยนอกจากนั้นเองเจ้าสิงหมาเนี่ยนะครับก็ยังได้สื่อความหมายอ้อมๆถึงการมีพลังความกล้าหาญความมุ่งมั่นและรักษาสัจจะในหมู่แก๊งโดยปราศจากความกลัวนะครับความหมายของรอยสักยากูซ่าอันดับที่ 2 ดอกซากุระ หนึ่งในดอกไม้ที่เมื่อพูดถึงทีไรนะครับก็คงจะไม่มีใครนึกถึงไปประเทศอื่นหรอกนะนอกจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเพราะแม่ ซากุระเนี่ยก็เป็นดอกไม้ประจำชาติญี่ปุ่นใช่ไหมครับและชื่อมันเนี่ยก็บอกอยู่ทงๆแล้วมันเป็นภาษาญี่ปุ่นและนอกจากนั้นเองนะครับเจ้าดอกไม้ชนิดนี้เนี่ยมันก็มีความเกี่ยวพันกับคนญี่ปุ่นมานานตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับคือไม่ว่าจะเทศกาลฤดูดอกไม้หรือว่าการตกแต่งอะไรก็ตามไม่ว่าจะทั้งภาพวาดอนิเมะการแต่งอาหารนะครับซากุระเนี่ยก็มักจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกแรงบันดาลใจของคนญี่ปุ่นอยู่เสมอครับแต่ทว่าที่แปลกก็คือทำไมล่ะฮะทำไมซากุระที่มันดูหวานแหววเป็นแบบ สาวสักขนาดนี้เนี่ยมันถึงได้กลายเป็นรอยสักที่ฮิตในหมู่ยากูซ่าครับเพราะแบบมานั่งคิดคิดดูนะมันก็น่าขัดกันมากนะเพราะแบบผู้ชายทั้งรุ่นเนี่ยจะมาสักลายดอกไม้ที่มันดูอ่อนหวานได้ยังไงใช่ไหมหนำซ้ำเนี่ยซากุระก็ยังเป็นสีชมพูอีกเนี่ยแอดก็เลยลองไปหามาดูนะครับแล้วก็ปรากฏว่าโอ้เพราะว่าซากุระนะครับมันมีความหมายที่ลึกซึ้งอยู่จริงๆครับ ที่ก็ลึกซึ้งแบบไม่น่าแปลกใจเลยนะครับว่าทำไมยากูซ่าเนี่ยถึงได้เลือกนำเอาซากุระมาเป็นดอกไม้ในรอยสักของเขาครับก็คือว่าดอกซากุระเนี่ยนะครับมันจะใช้สื่อถึง สัจธรรมของชีวิตมนุษย์ที่ไม่จีรังครับก็คือเขาจะเปรียบเปยว่าดอกซากุระเนี่ยเอาจริงๆแล้วนะครับมันก็จะเหมือนกับชีวิตของทุกคนนะที่ก็ได้เกิดมาแล้วก็มีชีวิตที่สวยงามดังดอกไม้นะครับ แต่อนิจจังชีวิตคนหรือว่าดอกไม้ซากุระเนี่ยนะครับมันก็ช่างมีช่วงเวลาที่สั้นเหลือเกินที่บางทีแบบผุดขึ้นมานิดเดียวก็ร่วงลงไปแล้วนะครับหรือถ้าแบบจะซวยๆหน่อยโดนลมแรงๆมาพัดเข้าเนี่ยดอกไม้ก็โป๊ะจนร่วงหมดโกรนต้นเลยทีเดียวคืออันนี้เองถ้าหากใครเคยได้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ญี่ปุ่นหรือว่าไปใช้ชีวิตตรงโซนไหนของโลกที่มันมีดอกซากุระดอกเชอรี่อะไรนี่อยู่นะครับก็จะรู้ได้เลยว่าเวลาในการบานของดอกไม้พวกนี้เนี่ยมันมีช่วงเวลาที่สั้นมากเลยครับคือบางทีเนี่ยบานมาสัปดาห์เดียวก็ร่วงโกรนหมดต้นแล้วครับดังนั้นเองก็เลยไม่แปลกเลยนะครับว่าพอถึงเทศกาลซากุระบานทีไรเนี่ยคนญี่ปุ่นนะครับเขาจะต้องแห่กุลิกุจอกระเตงเสื่อไปนั่งชมดอกซากุระแต่แอดนี่โชคดีหน่อยอยู่ในประเทศที่คนเขาไม่บ้าดูซากุระกันเราก็เลยมีแบบทุ่งซากุระเป็นของเราเองเลยแต่เอาเป็นว่านั่นแหละครับเขาก็เลยเปรียบเทียบดอกซากุระกับชีวิตมนุษย์ว่ามันก็เกิดมาเนี่ยมีความสวยงามมากครับแต่พอแป๊บๆเนี่ยก็จากไปแล้วแล้วยังไม่พอครับเพื่อนๆลองนึกดูสิว่าชีวิตของยากูซ่าเนี่ยมันก็ต้องเสี่ยงสูงมากกว่าชีวิตคนธรรมดาอีกใช่ไหมที่แบบต้องไปเจอสถานการณ์อยู่บ่อยๆดังนั้นเองเขาก็จะเปรียบเทียบเหมือนกับซากุระนะครับที่มันต้องไปเจอกับลมฝนลมพายุอะไรแบบเนี้ยแล้วก็สามารถหลุดล่วงไปได้อย่างง่ายดายนะครับดังนั้นเองอีดอกซากุระไม่ไอดอกซากุระทำไมพูดไปแล้วเหมือนรู้สึกพูดคำหยาบยังไงก็ไม่รู้ดังนั้นเองนะครับไอดอกซากุระนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับจะเป็นอะไรที่ตรงจริตกับการดำเนินชีวิตแบบวิถียากูซ่ามากเลยนะครับ คือมันจะเป็นเหมือนกับเครื่องเตือนใจนะฮะให้ยากูซ่าเนี่ยตระหนักอยู่เสมอว่าชีวิตของคนเรานะครับมันสั้นแล้วก็มีความไม่แน่นอนอย่างยิ่งโดยเฉพาะชีวิตในหมู่ยากูซ่านะครับดังนั้นก็จงใช้ชีวิตด้วยความระวังแล้วก็ enjoy ในทุกครั้งที่มีโอกาสครับ ซึ่งอันนี้เองในระหว่างที่แอดกำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับรอยสักรูปซากุระเนี่ยนะแอดก็ได้ไปเจอกับบุคคลสำคัญผู้หนึ่งครับที่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นผู้นำในกระแสความฮิตของรูปรอยสักซากุระนี่หรือเปล่านะนั่นก็คือคุณผู้บ่าวที่มีชื่อว่าโทยามาโนะคินซันนะครับซึ่งบุคคลผู้นี้เนี่ยก็จะเป็นบุคคลที่มีตัวตนอยู่จริงแล้วก็ได้ถูกนำเรื่องราวของชีวิตเขาเนี่ยมาดัดแปลงเป็นนวนิยายอารมณ์ประมาณแบบเปาบุ้นจิ้นชอบกินไข่เต่าอะไรประมาณนั้นเลยแหละ เพราะว่ากันว่าเฮียโทยามะเนี่ยนะครับเขาก็จะเป็นคนที่แบบชอบตัดสินคดีอะไรเหมือนกับเปาบุ้นจิ้นเหมือนกันเพียงแค่ว่าเขาจะมีความห้าวเป้งมากกว่าครับคือห่ามกว่าท่านเปามากเวลาจะตัดสินคดีนะก็คือเหมือนกับว่าช่วงชีวิตในวัยเด็กของชายคนนี้นะครับเขาจะเป็นลูกของตระกูลซามูไรที่มีชื่อคนหนึ่งนะแต่ทว่าตอนเด็กนะครับเขาก็ได้ออกไปนอกบ้านไปใช้ชีวิตอย่างคนพเนจรครับก็ไปซนอะไรจนกระทั่งทำเรื่องผิดผีที่คนญี่ปุ่นสมัยก่อนเขาไม่ทำกันขึ้นมาก็คือไปสักตัวเองขึ้นมานั่นเองคือสักเป็นรอยซากุระเอาไว้เต็มไหล่เต็มแขนเลยนะครับที่พอในเวลาต่อมาตอนโตขึ้นเนี่ยเฮียแกก็กลับใจนะครับจะไม่ใช้ชีวิตเป็นคนเสเพและจะกลับกลายเป็นผู้พิพากษารักษาความยุติธรรมเพื่อช่วยประชาชีตาดำๆแทนแต่ปัญหาก็คือไอ้รอยสักที่เขาได้สักไปบนแขนเนี่ยมันลบออกไม่ได้แล้วสิครับดังนั้นเองก็อย่าว่ากันนั้นกันนี้เลยก็เอารอยสักนะครับมาใช้เป็นประโยชน์ในการพิพากษาคดีซะงั้นเลยครับคือเอกลักษณ์ในการพิพากษาคดีของชายคนนี้นะก็คือเขามักจะข่มคนร้ายหรือว่าคนชั่วต่างๆในคดีนะครับโดยการถกเสื้อเปิดโชว์รอยสักให้เขาได้เห็นกันกลางศาลเลยนะครับประมาณว่าเองอย่าคิดว่าข้าเป็นผู้พิพากษาแล้วข้าจำเป็นจะต้องหน่อมแนมนะเดี๋ยวถ้าไม่ให้ความร่วมมือกับข้าในการสืบคดีจนหมดเนี่ยข้าจะลุกขึ้นไปตบบ้องหูเองให้ปิวลิ่วเลยนะ เพราะอย่างที่บอกนะครับว่าในมุมมองของคนญี่ปุ่นตั้งแต่โบราณกาลมาเนี่ยใครก็ตามที่มีรอยสักนะครับมันจะถูกมองว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่ห้าวแล้วก็คนที่น่ากลัวนะครับนั่นแหละครับผู้พิพากษาคนนี้ก็เลยเอารอยสักรูปซากุระเนี่ยไปขู่พวกคนร้ายในคดีกันมากมายเลยก็เลยทำให้เรื่องราวของเขาเนี่ยนะครับได้ถูกเล่าสืบต่อกันมาที่พอเล่าไปเยอะแยะแล้วก็เอาไปทำเป็นละครแต่งเติมเรื่องอะไรเพิ่มขึ้นมากมายนะครับ ที่ไปไปมามาเนี่ยอยู่ๆมันก็เลยทำให้ภาพการมีรอยสักรูปซากุระบนไหล่นะครับมันเป็นเหมือนกับอะไรที่เท่ๆไปเลยซะงั้นนะครับดังนั้นเองยากูซ่าพอเขาเอาไปสักบนไหล่เนี่ยเขาก็ไม่คิดนะครับว่าเขาจะหน่อมแนมแต่เขาคิดว่าเขาจะแบบห้าวเป้งเหมือนท่านโทยาม่าอะไรประมาณนั้นครับ และแล้วเราก็มาถึงเรื่องราวของรอยสักอันดับสุดท้ายนะครับรอยสักอันดับที่1รอยสักรูปปลาหมึกหนึ่งในรอยสักที่แอดไม่คิดเลยนะครับยากูซ่าเนี่ยเขาจะมาทำเป็นรอยสักด้วยเพราะแบบ พอพูดถึงปลาหมึกกับศิลปะอะไรที่เป็นภาพวาดแนวญี่ปุ่นเนี่ยมันก็ทำให้สมองของเราคิดไปเรื่องอื่นไปได้นะโอ้ยไม่เอาไม่เอาแต่ว่าเอาเป็นว่าพอไปเสิร์ชหามาดูนะครับก็พบว่ามียากูซ่าอยู่ในญี่ปุ่นไม่น้อยเลยนะครับที่เขามีรอยสักเป็นรูปปลาซูชิแสนอร่อยนี่เนี่ยเลื้อยดุบดืออยู่ตามตัวเขาครับ เนื่องจากว่าปลาหมึกนี่นะครับมันก็เป็นอีกหนึ่งในสัตว์วิเศษที่ได้อยู่คู่กับคนญี่ปุ่นมานานนะครับ คือเหมือนกับว่ามันจะมีตำนานโบราณของพวกชาวประมงในบางท้องที่นะครับที่เขาจะมีเทพเจ้าทาโกะโนะคามิหรือว่าเทพเจ้าปลาหมึกอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งความสามารถของเทพเจ้าผู้นี้เนี่ยก็คือจะเป็นเทพเจ้าที่ปกป้องคนที่ทำมาหากินในทะเลนะครับ อย่างเช่นพวกชาวประมงเนี่ยแหละ ที่จะยึดถือเทพเจ้าองค์นี้แบบเทพเจ้าหรือช่วยปอหออัวด้วยนะ ถ้าอัวจะออกเรือไปยังทะเลเนี่ยก็ขอปกป้องให้อัวปลอดภัย แล้วแบบไหนๆเทพเจ้าจะปกป้องให้อัวปลอดภัยแล้วก็แถมโปรโมชั่นในการหาปลาให้พวกอัวเยอะๆก็แล้วกัน เนื่องจากว่าแบบปลาหมึกมันก็มีหลายมือใช่ไหมก็แบบมีมือเยอะสาวปลาได้สาวปลาเอาอะไรประมาณนั้นแหละครับ แต่ถ้าจะพูดถึงปลาหมึกในด้านความหมายต่างๆ ในแง่สัญลักษณ์นะครับ ปลาหมึกเนี่ยก็จะสามารถสื่อได้ถึงสติปัญญาแล้วก็การเอาตัวรอดเป็นยอดคนอยู่ด้วยครับ เพราะเพื่อนๆรู้กันหรือเปล่าครับว่าปลาหมึกเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีความฉลาดมากจนคนเขาว่าอาจจะเทียบเท่าได้กับสุด็อกเลยนะครับ เนื่องจากว่าเซลล์สมองที่ปลาหมึกมันมีเนี่ย มันมีมากกว่าหลายร้อยล้านเซลล์เลยนะครับ โอ้ my god นี่ปลาหมึกมันฉลาดกว่าผู้นำของบางประเทศอย่างเลยเนี่ย ที่ก็นั่นแหละครับ มันก็เลยทำให้สวนน้ำหลาย ๆ ที่นะครับเขาได้มีการนำเอาปลาหมึกเนี่ยมาแสดงโชว์กันเลย ให้ปลาหมึกแบบไปมุดกล่องบ้าง ให้เอาปลาหมึกไปไขกุญแจอะไรประมาณนั้นบ้างนะครับ และนอกจากนั้นเองอีกหนึ่งในคุณสมบัติที่เจ้าปลาแปดหนวดนี้มีนะครับ ก็คือผิวหนังของพวกมันเนี่ยเหมือนกับจะมีเซลล์อะไรซึ่งสามารถรับแสงได้ แล้วก็มาเปลี่ยนแปลงสีผิวนะครับ ให้สามารถพรางตัวหลบศัตรูได้อยู่ใต้น้ำทะเลนะครับ ดังนั้นเองถ้าหากยากูซ่าคนไหนที่มีรอยสักเป็นปลาหมึกอยู่บนตัวเนี่ย มันก็จะสื่อถึงความฉลาดหลักแหลม แล้วก็ความแกมโกงที่ซ่อนอยู่ในยากูซ่าเหล่านั้นนิดๆด้วยนะครับ ก็คือน่าจะเป็นยากูซ่าประเภทสายอินนะสายชอบวางแผนซับซ้อนพลิกสถานการณ์อะไรให้เป็นประโยชน์อยู่ได้ในทุกเมื่อนะครับ อย่างเช่นแบบเวลายากูซ่าจะได้รับอันตรายอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็จะมีพวกยากูซ่าสายปลาหมึกเนี่ยแหละครับมาคิดค้นแผนการในการเอาตัวรอดเป็นยอดคนได้ครับ นอกจากนั้นเองการสักรูปปลาหมึกนะครับก็ยังเหมือนกับเป็นเครื่องเตือนใจนะที่จะบอกว่าการอยู่รอดได้ในโลกของยากูซ่าเนี่ยนะมันจำเป็นที่จะต้องพลิกแพลงมีสมองที่ชาญฉลาดเหมือนกับปลาหมึกนะครับเนื่องจากว่าการอยู่ในโลกยากูซ่านี้เนี่ยมันก็เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมแล้วก็ลูกเล่นแพรวๆใช่ไหมแต่แบบแอดก็สงสัยเหมือนกันนะว่าทำไมถ้าหากว่าเขาจะสลักเพื่อเปรียบเทียบถึงความฉลาดเนี่ยทำไมเขาไม่สักเป็นรูปคนไปเลยล่ะเพราะคนมันก็ฉลาดกว่าปลาหมึกไม่ใช่เหรอ แต่ก็นั่นแหละครับก็คือความหมายต่างๆของรอยสักที่น่าสนใจของยากูซ่านะครับซึ่งถ้าหากเพื่อนๆสนใจว่ายากูซ่านี้เนี่ยมันมีต้นกำเนิดมาเป็นยังไงนะครับแอดก็มีลิงก์ให้ฟังแล้วอยู่ด้านล่างเด้อหรือใครที่มีเรื่องต่างๆ หรือหัวข้อที่น่าสนใจที่อยากจะแอดทำนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้ข้างล่างนะครับผมแล้วก็อย่าลืมติด #FNDiary เล่าเรื่องด้วยล่ะแอดจะได้หาเจอนะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย